วันนี้แม่ของนักร้องนำที่เสียชีวิตจากกรณีไฟไหม้ Mountain B เนี่ยนะครับ ก็ได้เดินทางมาขอหลักฐานการออกใบมรณบัตร แล้วก็เปิดเผยว่าคาใจครับว่าประตูผับด้านหลังเนี่ยล็อกขณะเปิดให้บริการได้อย่างไร นางเปรมใจแซ่อึ้งซึ่งเป็นแม่ของนายฉัตรชัยชื่นค้า ซึ่งเป็นนักร้องนำได้เดินทางมาดำเนินการด้านเอกสารที่สภ.พลูตาหลวง เพื่อขอเอกสารออกใบมรณบัตรต่อเทศบาล ซึ่งขณะนี้ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพลูกชายที่วัดโขดหิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยจะมีการฌาปนกิจในวันอังคารนี้ เบื้องต้นคุณแม่ก็เปิดเผยว่าถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากเจ้าของผับหรือตัวแทนเลยนะครับ จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการประสานมาในเรื่องของเงินเยียวยาและการช่วยเหลือ แต่ทราบมาว่ามีบางครอบครัวได้รับการติดต่อแล้ว แต่ในส่วนการแจ้งความดำเนินคดีนั้นอยู่ระหว่างการปรึกษาทนายว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป โดยคุณแม่ก็เปิดเผยว่ายังติดใจประเด็นการล็อกประตูด้านหลังร้าน ซึ่งปกติแล้วเป็นทางเข้าออกของนักดนตรี ซึ่งหากไม่ได้ล็อกประตูเนี่ยเชื่อว่านักดนตรีแล้วก็ลูกชายเนี่ยจะรอดชีวิต นอกจากนี้ยังบอกว่าส่วนตัวไม่ได้กังวลว่าจะไม่ได้รับการเยียวยาเหมือนกับกรณีของผู้เสียหายและเหยื่อผู้เสียชีวิตจากสถานบันเทิงชื่อดังเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกรณีซานติก้านะครับ เพราะว่าเชื่อว่าเจ้าของผับแห่งนี้ก็ทำธุรกิจหลายอย่างน่าจะไม่หนีความรับผิดชอบ
แม่ยังรู้สึกคาใจในประเด็นไหนไหมครับ
ที่ว่าปิดประตูข้างหลังเวที
ยังเป็นเรื่องนี้อยู่ถูกไหมครับ
อืม อืม
อันนี้คาใจหมดแล้วเพราะว่าลูกชายเนี่ยเขาร้องเพลงใช่ไหมคะ ถ้าถ้าเขาเปิดก็ นักดนตรีจะไม่บาดเจ็บ
อืม
จะไม่สาหัส
อืม
ลูกก็ไม่ตายแต่ทีนี้ว่าไม่ทราบว่าทำไม ทำไมถึงบาดเจ็บกันหมดเพราะคนเก่าเขาร้องเขาก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าออกตรงนี้
อืม
อันนี้ก็คาใจ ต้องพูดตรงนะคะ
ครับครับ
อืม เรื่องผ่านมาสองวันแม่อยากจะ ฝากบอกอะไรไปถึงเจ้าของสถานบันเทิงไหมครับคุณแม่
ยังไม่อยากพูดอะไรค่ะเพราะว่าตอนนี้
เหนื่อยกับงาน
ยังไม่ได้พักเลยค่ะ
สมอง
สองวันนี้แทบไม่ได้นอนเลย คือตีสามตีสี่มันมันนอนไม่หลับด้วย กิน